ตรงกลางอ่า
ต่อ
very good
อัปเดตงานเมื่อวานที่บอกอีเวนต์อะที่บอกอีเวนต์เมื่อวานที่นคร
อ๋อ
ไม่บอกเขารอบ
พร้อมนะคะไปนะคะ
พร้อมพี่ตองไป
ไปนะ
อ่า
ขยับไม่
ฝากขยับไมค์ดีๆเข้าไปหน่อย
เนี่ยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้
ใครใคร
เสียงไม่เข้า
เสียงไม่เข้าพี่ต่อพี่ต่อต้องตะโกนว่า
อ๋อ
เออ
ครับอืม
ไป สามสองหนึ่งอ่ะอีเวนต์แตกห้างแตกไป
อ่ะ เออเมื่อวานเห็นไปออกอีเวนท์ที่นครศรีธรรมราชห้างแตกมีกี่ชั้นคนยืนเต็มทุกชั้น
เออ
ครับ
ยังไงเล่าสิ
เออ
เหมือนเป็นเมื่อวานถ้านับน่าจะเป็นอีเวนต์แรกที่เป็นอีเวนต์เปิดแบบเปิดจริงๆอะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมเริ่มออกงานมันเริ่มเริ่มจากงานปิดก่อน
อืม
อ่า
อืม
แล้วผมก็ว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมแหละผมว่าศิลปินทุกคนน่าจะเป็นแนวเดียวกัน
อ่
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วบวกกับแบบ
า ไม่ได้แบบอืม
ต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเลยพี่เพราะว่าแบบแทบไม่ได้ไปเลยครับ
เออ ตกใจไหมพี่ต่อเนี่ยอีเวนต์ต่างจังหวัดด้วยแล้วแบบโอ้โหแฟนๆแซวว่าเราแบบ mass ไปกระจายกลุ่มแบบต่างจังหวัดแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับรู้สึกขอบคุณพวกเขามากที่เขาแบบมาเพราะว่าบางเห็นเขาแบบประกาศบนงานบอกบางคนมาตั้งแต่ตีห้า
อืม โอ้
ใช่ผมไม่รู้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นงานที่มันจัดมาตั้งแต่เช้า
เพื่อจับจองพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วผมมาไปตอนบ่าย
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบจริงๆก็รู้สึกอยากอยู่ให้นานกว่านี้เพราะผมอยู่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
อืม
ใช่คือแบบตอนตอนภาพที่เราเห็นตอนแรกพอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาอย่างเงี้ย
เออ
คือรู้สึกเลยว่าอยากอยู่ให้นานกว่านี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็อยากให้เขาคุ้มเหมือนกัน
อืม
เวลาเดินไปไหนมาไหนเขามีแบบว่าแบบพี่ต่อไปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับแต่ว่ามันลดลงเยอะเพราะว่า <laughs> ใช่ไหม
ทำไมลูกเออ
พวกเราต้องเข้าใจกันแล้วกันครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่เรา
ส่วนมากส่วนมากเขาตะโกนเรียกอะไรพี่ต่อหรือใต้ล่างฮะเราตอน
ปนปนกันครับ
อ่
เออ
แต่ว่าใต้ล่าเนี่ยจะแบบ
า
ดังมากๆแบบเสียงแบบเรียกใต้ล่าแบบเต็มปากอ่ะ
มา อ่าอ่า
เออประมาณนั้น
ปกติกับต่อนี่เขาเรียกอะไร
บรรยากาศห้างแตกเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ห้างแตกนี่เออกับเราเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับพี่ <laughs> มันก็
เออแต่ครั้งนี้พูดได้เต็มปากอะนะ
มัน ผมว่ามันมันไม่ได้ขึ้น มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวครับมันทั้งวันที่เวลา
อืม
แล้วก็แนวของงานที่จัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน
อืม
มันมันบวกบวกกันครับ
แต่ครั้งนี้ก็คือพูดได้เต็มปากว่าต่อห้างแตกแล้วนะพระเอกห้างแตกแล้วนะ
พี่พูดนะครับ
รับไหมพี่ก็พูดว่าเรารับไหม
เอาไหมล่ะ
<laughs> ก็ถ้าพี่อยากส่งมาผมก็
แล้วพี่ต่ออย่างเงี้ยพอมันถึงแบบในมุมของการเป็นนักแสดงการที่ละครเราเป็นที่รู้จักแล้วไปไหนคนเรียกเราเป็นชื่อในละครอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันรู้สึกดีจริงๆครับมันเหมือนกับมันมากกว่าคำว่าหายเหนื่อย คือตอนตอนวันที่ทำอ่ะยิ่งใครที่เคยเล่นเล่นกับผมมาจะรู้ว่าแบบ เป็นคนใส่เต็มอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเหนื่อยมาก
อืม
แต่วันที่มันแบบประสบความสำเร็จเราก็จะยิ่งแบบรู้สึกหายเหนื่อยแล้วมันจะยิ่งหายเหนื่อยที่สุดเลยคือ ทุกเรื่องที่ผมเล่นมาผมจะใส่สาร ไว้เสมอ
อืม
เวลาสารนั้นมันยิ่งถึงคนดูยิ่งใต้ล่าชัดมากว่าแบบ meaning ที่เราพยายามส่งไปถึงคนดูมัน มันค่อนข้างไปถึงเยอะมากเยอะมากจริงๆเลย
อืม พอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบด้วยความเราใส่เต็มหรืออะไรเงี้ยพี่ต่อมันมีผลกระทบกับสุขภาพเราไหมเพราะ
ก็
ทำงานหนักๆอะไรเงี้ยใส่เต็มทั้ง inner ต้องใช้พลังข้างในอะไรเงี้ยลูก
เนี่ยฮะวันเนี้ยฮะต่อมไขมันมันอักเสบในตา
อ๋อเหมือนตาอักเสบใช่ไหมตรงต่อมเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
หมอบอกว่าเพราะอะไรเพราะพักผ่อนน้อยหรือความเครียดหรืออะไรยังไง
ก็มีบ้าง ผมคิดว่าใช่อะน่าน่าจะแบบเพราะว่าช่วงนี้ผม ผมเดินสายเยอะฮะแบบ
เออ
แบบไปนู่นไปนี้ทีอะไรเงี้ยครับ
เออแล้วรักษายังไงลูกตอนนี้
ก็ซื้อยามาทาซื้อยาหยอดกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออแต่ว่าก็ไม่ได้อักเสบ
ไม่ได้รุนแรง
ไม่
รุนแรงใช่ไหม
ถึงขั้นต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ
เคยเป็นอยู่แล้วหรือยังไงครับพี่ต่อ
ผมว่าทุกคนเคยนะ
อืม
แบบเวลานอนน้อยๆอะไรเงี้ยฮะก็มาครับใช่
เออ
แล้วมันจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ไหมอะหมายหมายความว่าอาการอะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคต
เออ
อนาคต
อันนี้เดี๋ยวขอถ้ามันไม่ไหวแล้วผมไปหาเดี๋ยวผมไปถามไม่รู้ว่าผมไม่รู้จริง
ตอนนี้ยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ตอนนี้โอเคอยู่ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะเข้าเรื่องประเด็นค่ะ
อ่ะพี่ต่อถามถึงแฮชแท็ก เลยที่ก่อนหน้านี้มีแฮชแท็กว่าไล่ศิลปินอื่นคน
ไล่ศิลปินคนอื่นทำไม
คนอื่นทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใน
ดราม่านี้
ซึ่งในนั้นมันคือเราที่ถูกแบบเหมือน
มี
ฮะอีกแล้วผมอีกแล้วเหรอ
แฟนคลับ
ใช่ใช่
เออแฟนคลับคู่จิ้นที่เขา
ก็เป็นเป็นต่อกับบ
พี่ต่ออยู่ใน
บอกว่า
ู
เหตุการณ์วันนั้นด้วย
ที่เราไปออกอีเวนต์ เอ็ม ซี เอ็ม มาลูก
เออแล้วเขาแบบอ่ะพี่
อืม
ครับ
ต่อขยับหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวเรารู้สึกยังไง
อ๋อ
เออแล้วมันก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นเนาะ
บ้าง
เหตุการณ์นั้น
อ่ะจบแล้วคำถาม
ผม จริงๆผมไม่เห็นทั้งหมดหรอกครับผมก็เห็นเท่าที่คนแบบคนดูแลคนรอบๆตัวผมส่งมา
อืม
อืมอืมอืมอย่างอย่างวันนั้นเองปฏิกิริยาที่เราที่เราถูกแฟนคลับเขาบอกว่าพี่ต่อขยับหน่อยเราเรารู้สึกยังไงบ้างคะนะนะ
ตอนตอนอืม
moment นั้น
คือผมรู้สึกว่าผมพยายามทำความเข้าใจพี่พี่เขาอยู่
อืม
เออ
เอาตรงๆเลยคือเราเราไม่ได้โกรธกันนะผมไม่ได้ชอบทะเลาะกับใครอ่ะ
อืม
เออเออ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ ผมกำลังเล่นกับแฟนคลับอยู่
อ่า
ทุกคนเลย
อ่ะ ก็มีแฟนคลับเราด้วยอยู่ตรงนั้น
แล้วแล้ววันนั้นอ่ะมันมันเป็นงานรวม
อืม
ผมหาไม่เจอหรอกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างผมก็จะแบบพยายามเล่นรวม
อืม
อืม
ๆแล้วเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเพราะตอนนั้นเสียงมันดังมากพี่
เออ
อืม
แบบมันมีเสียงแบบเงี้ยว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 เข้ามา
อืมอืม
ผมก็เลยแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่า ภาพที่เราพยายาม ตอนที่เราโดนโดนเขาพูดว่าให้ขยับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเราก็ไม่ได้ได้ยินชัดขนาดนั้นว่าแบบเขาพูดมาว่าอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่คือเหมือนกับผมก็อยู่กับบูอะฮะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าบูอะก็คอยกระซิบว่าแบบอ๋อพี่ผมได้ยินคือผมมามัวแต่
อ่าอ่า
concentrate แฟนแบบคือปกติผมไม่ concentrate อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยาก
อ่าอ่า
concentrate ข้างหลังก่อนเพราะเขาไม่เห็นเราอะไร
อ่า
อ่า
เงี้ย ใช่ ก็ก็เลยขยับแล้วผมก็พยายามทำความเข้าใจเขาเพราะว่า เราไม่อยากโกรธกันผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รักศิลปินของตัวเอง
อืมอืม
อืม
ขนาดเราเรายังอยากถูกรักเลย
อืม
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เลย ก็เลยพยายามเข้าใจเขามั้งครับเพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ
อืม
ดราม่า
อ่าอ่า
ว่ามันจะเกิดขึ้นมา
ตอนตอนที่พอเรารับสารแล้วว่าเอ้ยมันคือแบบเออให้เรากระเถิบออกมาอะไรเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกต่อมันมันมีผลอะไรไหมเพราะแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยณ moment นั้นน้องจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย
การไล่ ความรู้สึกนะตอนนั้นต่อรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวต่อเสียใจเสีย self
จริงๆแค่เป็นห่วงผมผมก็ขอบคุณแล้วฮะ
อืม
แต่แบบหมายถึงว่า ผมก็พยายามคิดหลายๆมุมอ่ะคือผมไม่อยากคิดด้านเดียวแล้วก็ไม่อยากแบบรู้สึกแบบ
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรใจแคบหรอ
เออ
อ่า
เออเอาพูดตรงๆก็คือผมไม่ได้อยากใจแคบบอกแล้วว่าเราไม่ได้ชอบปะทะหรือไม่ได้ชอบมานั่งมีปัญหากับใครอะไรเงี้ย
อืม
อย่างอย่างวันนั้นเราเราได้ยินคำพูดมันรุนแรงไหมคะหรือว่าแบบเขาพูดด้วย
ด้วย
ดังนะ
น้ำเสียง
อารมณ์
moment
แบบ
ด้วยน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้
นั้นอะไรเงี้ย
เออ
ยค่ะ
ก็ ก็มี feeling แหละครับ
อืมอืม
เออ
แต่ไม่ใช่ feeling ที่แบบ คือความรู้สึกที่เราได้รับมันไม่ได้ negative ขนาดนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
มัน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 ไม่ใช่ว่าแบบ เขาว่าเราอยู่อะมันมันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเอาจริงเวลาผมอยู่ต่อหน้าแฟนคลับคือ
อืม
เวลาโดนผมผมโดนคนน่ารักใส่อะ
อืม
อืม
ผมจะไม่ค่อยคิดหรอกเพราะว่า
อืม
มวลรวมตอนนั้นมันน่ารักอยู่อะไรเงี้ย
อืม
จากประเด็นนี้ต่อได้คุยกับใครไหมคะน้องบูหรือว่าน้องซีน้องนุนิวอะไรอย่างเงี้ยเขาโทรหามาขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เห็นว่าน้องทั้งสองโทรหา
จริงๆยังไม่ได้คุยกับบูเลยครับ
เออ
เออ
แต่ว่ามีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับพี่ซีแล้วก็นุนิว
นิวค่ะ
นู่นนี่จ้ะเขาว่าไงบ้างคะเขา
อืม
คือ ก็ดีครับจริงๆวันนั้นนะผมพูดกับกับพี่กับน้องเขาว่า จริงๆแค่นึกถึงอะผมก็ดีใจแล้ว
อ่า
อืม
เพราะจริงๆถามว่าผมแบบ ผมพยายามไม่ได้แบบไปคิดเล็กคิดน้อยอะ
อืม
ถ้าพูดตรงๆแล้วแบบว่าแล้ว เราก็เหมือนเพื่อนร่วมอาชีพกันเราแล้วอย่างผมกับพี่ซีอะผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไม่รู้จักกัน
อืม
อืม
คือผมผมก็เคยรู้จักจากพี่ๆที่เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อน
อืม
เออ
อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอย่างอย่างตอนเขาโทรมาเขาอืมเขาพูดยังไงบ้างเอ่ย
ความความห่วงเขาเออเขา ยังไงบ้างขอโทษเราเลยหรือว่าเขายังไงคะ
พี่เขาไม่สบายใจ
อืม
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าวันนั้นอ่ะ เขาโทรมาแล้วผมอยู่ใต้ดินสัญญาณมันไม่ค่อยดี
อ๋อเออเออ
แต่ผมก็พยายามฟังเท่าที่แบบโอเคแล้วผมก็
เออ
ก็รับความรู้สึกเขาจริงๆเพราะว่า คือวันนั้นน่ะตอนที่เราเจอกันเขาก็น่ารักกับผมมาก
เออ
ใช่
อืม
อย่างอย่างอย่างนะวันนี้เองคือเราก็ไม่ได้มีแบบความโกรธหรืออะไรกับกับตัวทั้งซีทั้งนิวเองเลยใช่ไหม
มันงงมากกว่าพี่
เออ
อืม
คือผมไม่ไม่เคยเจอ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้
อืม
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันผมว่า
เออ
มันมันมันก็สอนให้เรารู้แบบว่าไม่ใช่แค่ว่า ไม่ไม่ใช่แค่เข้าใจอ่ะหมายถึงว่ามันก็สอนแบบให้เราเขาเรียกว่าอะไร เราก็จะได้ทำตัวถูกอ่ะแบบเอออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จังหวะอะไรต่างๆเราได้รู้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ต่อคิดไหมว่าแฟนคลับที่ที่
เออ
แอค action ขนาดนี้เขาเขาอยากปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
action ไหนครับ
action เรื่องแฮชแท็กเรื่องอะไรเงี้ยแฟนคลับของต่อว่าเขาอยากปกป้องเรา
แฮชแท็กอ่ะ
คือผมมันไม่ได้อ่าน
เออ
ขนาดนั้นไงแต่ว่าผมได้ยินเพราะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบมันก็
อืม
ไม่ใช่ น้อยอ่ะเออมันมันก็มีปริมาณหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมอืม
คือคือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า ใครที่รู้สึกดีกับผมอะผมขอบคุณหมดเลย เพราะจริงๆผมไม่ได้มานั่งคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกมากกว่าว่าผมเลือกเก็บแต่พวกความรู้สึกที่ดีพลังงานที่ดีเพราะผมก็ยังต้องมีวันพรุ่งนี้ต่อๆไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
เคยเจอ
อืม
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ระหว่างไปงานอะไรแบบนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่มาจากตัวเองครับ
เออ
ไม่ค่อยมาจากคนอื่น
ทำไมอ่ะ
เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเช่น <laughs> ออกงานแล้วลืมพูดอันนี้
อ่า เราน้อยไป
โอ้โหพี่สามวันอย่างต่
เออ
เป็น perfectionist
ำยิ่งยิ่งเออยิ่งถ้าเกิดว่ามีแบบพี่ที่แบบเป็นผู้จัดการเราเริ่มพูดว่า
เออ เออ
วันนี้พลาดอันนี้ไปนะเอาละในใจคือแบบห่อเหี่ยวแล้วทำไมวะทำไมวะต่อ ทำไมแบบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่แต่แต่โดยรวมก็แบบไม่ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะที่ที่ผ่านมา
ใช่แล้วผมผมผมอยากบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยผมยิ่งไม่คิดมากเลย
อืม
ดูอย่างเรื่องใต้ล่าไทยอินเลยละกัน
อืม อืม
ยังไงเออ
คือทุกคนผิดได้ครับพี่
อืม
เออ
จริงๆมันมันไม่มีใครถูกตลอดเวลาหรอกแม้แต่ตัวผมเองผมก็ผิด
อืม
ผมก็ผิดอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แล้วในมุมของการที่เป็นศิลปินและเซอร์ service แฟนคลับอะไรเงี้ยต่อหลังจากนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เราเราก็เลยได้บทเรียนตรงนี้ด้วยไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องดูจังหวะโอกาสด้วยหรืออะไรยังไงครับลูก
ผมไม่เคยอ่ะ
เออ
อ่า
ก็เลยไม่รู้
หมายความว่าไม่ไม่เคยแบบ service ขนาดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ขนาดนั้น
คือสำหรับผมอ่ะแฟนคลับมันเออเขาเรียกว่าอะไร เขาเป็นครอบครัวเรา
อืมอืม
คือผม treat เขาเป็นเป็นอย่างนั้นเลยมากกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าผมผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเรียกว่า service หรือยัง
อืม
อ่า
แต่เราก็พยายามแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็แบบทักทายยิ้มให้อะไรอย่างงี้บอกไม้บอกมือไป
อืมพยายามแบบไม่ให้เขารู้สึกว่าเขา มาทำไม
เออเออ เออโอเค นะ อาจจะเอาไหมล่ะ อ่ะจะเอาไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ถามไหมโอเค
โอเค
มา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เสิร์ฟครับพี่ต่อ
เอาไหมเอาอะไร
ต้องหายเวลาที่
พี่ต่อพี่ต่อครับ
วิดีโอก่อน
พี่ต่อครับนี่อ่ะวิดีโอนะ